สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแพรจะมาแชร์เคล็ดลับดูแลผมสวย แล้วก็มีทำ how to ม้วนผมสไตล์เกาหลีแบบธรรมชาติธรรมชาติด้วยนะคะ ก่อนอื่นแพรอยากให้ดูสภาพผมแพรก่อนนะคะ ผมแพรเสียแล้วก็แตกปลายมาก เพราะว่าช่วงต้นปีเนี่ยแพรกัดสีผมมาค่ะ วันนี้แพรเลยจะใช้ตัวช่วยดูแลผมนะคะ miseenscene เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผมจากเกาหลีที่มียอดขายอันดับหนึ่งค่ะ มาที่ step แรกนะคะ แพรจะใช้แชมพูสระผมก่อนค่ะ แชมพูอันนี้นอกจากจะช่วยบำรุงผมให้สวยแล้ว ยังสามารถขจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยค่ะ ต่อไป step ที่สองนะคะ เราก็จะใช้ Rinse มาบำรุงผมต่อนะคะ ต่อไป step ที่สาม อันนี้เป็น Mask Treatment บำรุงผมสูตรเซรั่มค่ะ ของเขาเนี่ยจะเป็น texture เนื้อครีมเข้มข้นแต่เบาบางดูดซึมง่ายค่ะ อุดมด้วยสารสกัดจากน้ำมันบำรุงผมธรรมชาติ เจ็ด ชนิด ไม่ว่าผมจะเสียจากสารเคมีหรือความร้อนจากการทำผม ก็ทำให้ผมกลับมานุ่มลื่นมีน้ำหนักเหมือนออกจากซาลอนใน สาม นาทีเลยค่ะ step สุดท้าย หลังจากสระผมเสร็จแล้วเราก็มาใช้ Perfect Serum บำรุงผมต่อนะคะ อันนี้เป็นสูตร original สำหรับผมเสียถึงแห้งเสียมากค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกลิ่นหอมดอกไม้อีกด้วยนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในไลน์นี้จะช่วยฟื้นบำรุงปัญหาผมเสีย เจ็ด อย่าง ผมพันกัน ผมแตกปลาย ผมหยาบกร้าน ผมชี้ฟูค่ะ ช่วยบำรุงให้ผมยืดหยุ่น เพิ่มความชุ่มชื่น และผมเงางามค่ะ บอกเลยว่าใช้แล้วผมนุ่มลื่นหวีง่ายขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย พูดจริงๆ แล้วกลิ่นเนี่ยหอมติดผมมาก สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันและ Lazada เลยนะคะ ต่อไปเราก็มาม้วนผมกันเลยนะคะ แพรจะแบ่งผมออกเป็น สาม ชั้นค่ะ วันนี้แพรจะใช้แกนม้วนผมของ Vodana แกน สี่สิบ ค่ะ ผมชั้นแรกแพรก็จะดึงแกนม้วนผมไปจนถึงปลายผมเลยค่ะ แล้วค่อยม้วนตลบกลับมาจนเกือบถึงโคนผมค่ะ ที่แพรทำอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นผมชั้นในสุดค่ะ เวลาที่เราม้วนเสร็จทั้งหัวแล้วเนี่ย มันจะทำให้ผมเราดูมีวอลลุ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนทิศในการหมุนก็คือให้มันเฉียง สี่สิบห้า องศาออกจากกรอบหน้าเราค่ะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยค่ะ ตอนม้วนเนี่ยแพรจะทิ้งไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีค่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจเนี่ยลองเอามือจับผมดูก็ได้ รอให้ผมร้อนก่อนแล้วค่อยปล่อยออกมาค่ะ ต่อไปนะคะก็แบ่งผมชั้นที่สองค่ะ ก่อนจะม้วนผมเนี่ยแพรแนะนำว่าให้หวีก่อนนะคะ ผมมันจะได้ไม่พันกัน แล้วก็แกนม้วนผมเนี่ยมันจะได้ไม่กินผมเราค่ะ ส่วนผมชั้นที่สองแพรก็จะดึงจากโคนแล้วม้วนตรงกลางทิ้งไว้ ห้า วินาทีค่ะ แล้วค่อยดึงไปจนถึงปลายแล้วก็ม้วนทิ้งไว้อีก ห้า วิค่ะ ส่วนผมช่อที่เหลือนะคะ ก็ม้วนเหมือนช่อเมื่อกี้เลยค่ะ ก็คือทิ้งไว้ตรงกลางก่อน แล้วก็ค่อยดึงไปตรงปลาย แล้วก็ม้วนอีกทีนึงค่ะ ต่อไปผมช่อสุดท้ายนะคะ เราก็จับช่อหนึ่งตรงข้างหลังตรงกลางออกมานะคะ แล้วก็ม้วนเหมือนเดิมเลยค่ะ ผมเราจะได้พองๆดูมีวอลลุ่มมากขึ้นค่ะ นี่ต่อไปพอม้วนผมเสร็จแล้วก็รอให้ผมหายร้อนก่อนนะคะ แล้วค่อยสาง พอผมเย็นลงแล้วก็สามารถใช้หวีมาสางผมได้เลยค่ะ พอสางเสร็จแล้วนะคะ ผมก็จะดูแบบมีวอลลุ่มแบบสวยมากได้ลอนธรรมชาติ เหมือนไปทำผมจากซาลอนเกาหลี ผมเด้งดึงดึงดึงเลย <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ม้วนผมสไตล์เกาหลีแบบธรรมชาติน่ารักน่ารัก ก่อนจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย